สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ หก ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง หก กับ เก้า นะ อันนี้มีเบิ้ลทุกตัวนะที่เราใส่ไว้ให้นะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า จับคู่ก็ แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ แปดหนึ่งห้า หกเก้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง หกหนึ่งแปด หรือจะแปดหนึ่งสาม หรือจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อันนี้เบิ้ล เบิ้ลทุกตัวเด้อ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ สาม กับ หก ตัวรองคือ แปด กับ หนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามหก สามแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกห้า หกแปด สามหกหนึ่ง หนึ่งแปดสาม สี่หนึ่งหก สามแปดหก เนาะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด นะ เลขจะมาลักษณะแนวเดียวกันเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปรัสเซีย หกกับแปด สองกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า สองหกศูนย์ หกแปดศูนย์ แปดสองหก เก้าสองหก นะคะ หกศูนย์ศูนย์หก หกแปดแปดหก สองศูนย์ศูนย์สอง แปดสองสองแปด เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับสามแนวทางนี้ซื้อด้วยกันนะ วันนี้เน้นแปดเด้อ แปดกับหนึ่ง แปดกับหก แปดกับหนึ่ง แปดกับหก แปดกับสาม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ